สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์นะครับแล้วตอนนี้ก็จะเข้าสู่ปีใหม่นะครับผ่านไปอีก1ปีนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับยอดติดตามตอนนี้อยู่ที่ 21,000 นะครับเพราะว่าอีกขาดอีกไม่เท่าไหร่ก็ 21,000 แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็ ผมนะครับต่อศักดิ์นะครับวันนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาดูที่ดินราคาถูกนะครับถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับท่านผู้ชมที่หาที่ดินมาทั้งปีนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ซื้อขายกันนะครับก็ถ้ายังไม่ถูกใจก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลวังหมันนะครับอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทครับ ที่ดินทางด้านหน้าของท่านผู้ชมเนี่ยโดยสภาพเนี่ยเป็นพื้นนานะครับเอกสารสิทธิ์นะครับก็จะเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่เนี่ย12 ไร่ 72 ตารางวานะครับแล้วก็ขายในราคาไร่ละ 90,000 เท่านั้นเองนะครับแล้วก็เป็นแปลงพื้นที่ที่ถือว่ามีขนาดไม่ใหญ่นะ10 กว่าไร่นะครับ12 ไร่เท่านั้นเองนะครับ สูงจากระดับน้ำทะเลนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่ 30 เมตรนะครับแล้วก็แปลงพื้นที่เนี่ยไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะครับ หน้าแปลงที่ดินนะครับจะหันหน้าไปทางด้านของทิศเหนือนะครับซึ่งจะติดทางสาธารณะคอนกรีตนะครับความกว้างในรถสามารถสวนเลนได้นะครับแล้วก็มาพร้อมลำรางหรือว่าเหมืองน้ำสาธารณะนะครับน้ำตรงนี้นะครับไม่มีตลอดทั้งปีนะครับท่านผู้ชม คนทำนานะครับในเรื่องของการทำนาเนี่ยจะต้องมีทางน้ำเข้าและทางน้ำออกนะครับซึ่งเวลาฤดูหน้าฝนหรือว่าช่วงที่มีน้ำมันก็จะมีน้ำไหลผ่านนะครับหรือว่าเวลาที่ฝนตกหนักนะครับในแปลงพื้นที่เนี่ยก็สามารถที่จะนำน้ำออกมาทางด้านนอกได้เพราะว่าถ้าน้ำสูงกว่าข้าวเนี่ยมันก็จะตายครับท่านผู้ชม ลักษณะของดินนะครับก็จะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับโดยสภาพพื้นที่เนี่ยไม่ได้แห้งแล้งนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าทางเจ้าของเนี่ยได้เพิ่งเกี่ยวไปนะครับต้องบอกว่าจังหวัดชัยนาทเนี่ยนะครับมีระบบการจัดการในเรื่องของน้ำนะครับสาธารณูปโภคเนี่ยนะครับในเรื่องของน้ำท่าเนี่ยถือว่าดีนะครับถ้าดูจากภาพมุมสูงจะเห็นได้ว่าทางด้านของท้ายแปลงที่ดินนะครับหรือว่าทางด้านหน้าทางด้านนู้นนะครับก็จะมีในเรื่องของระบบการส่งน้ำที่ดีนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับไปชมภาพมุมสูงสำหรับแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวลงมาต่อกันในเรื่องของรายละเอียดสักนิดหนึ่งครับ สำหรับแนวขอบเขตนะครับท่านผู้ชมก็เป็นไปตามภาพมุมสูงก็ต้องบอกว่าลักษณะของแปลงที่ดินเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมแทบจะจัตุรัสเลยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับท่านผู้ชมผมยืนอยู่บนทางสาธารณะก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับความกว้างเนี่ยโดยประมาณ 5-6 เมตรรถสามารถสวนเลนได้นะครับดูจากที่รถผมจอดนะครับท่านผู้ชม ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของทิศเหนือนะครับซึ่งจะมีตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่110 เมตรก็ถือว่าหน้ากว้างนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ส่วนทางด้านนี้นะครับท่านผู้ชมจะเห็นมีบ้านคนอยู่อาศัยนะทางด้านของทิศตะวันออกนะครับซึ่งตลอดแนวความยาวนะครับทางด้านทิศตะวันออกนะครับจะอยู่ที่160 เมตรนะครับในเรื่องของน้ำประปาไฟฟ้านะครับจะห่างจากบ้านหลังคนสุดท้ายที่จะต้องต่อมาแปลงที่ดินของเราเนี่ยโดยประมาณ500 เมตรครับท่านผู้ชม แล้วผมก็จะยึดทางด้านของท้ายแปลงที่ดินเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของทิศใต้นะครับ ซึ่งตลอดแนวความยาวทางด้านของทิศใต้นะครับจะอยู่ที่140 เมตรซึ่งทางเจ้าของเนี่ยก็ได้ทำในเรื่องของลำรางนะครับหรือระบบการจัดการน้ำเอาไว้ทางด้านท้ายด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนทางด้านนี้นะครับท่านผู้ชมจะเป็นทางด้านของทิศตะวันตกนะครับซึ่งตลอดแนวความยาวทางด้านของทิศตะวันตกนะครับจะอยู่ที่170 เมตรนะครับแล้วก็จะมีสระแต่ไม่ได้อยู่ในที่เรานะท่านผู้ชมแต่ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่ากับพื้นที่เนี่ยนะครับสามารถกักเก็บน้ำเอาไว้ได้นะครับเวลาที่ฤดูกาลที่มีน้ำนะครับตอกบ่อบาดาลก็สามารถทำได้นะครับกับพื้นที่โซนนี้นะครับ ห่างจากถนนลาดยางครับท่านผู้ชมเข้ามาถึงบริเวณของแปลงที่ดินของเราเนี่ยแค่500 เมตรเท่านั้นแต่ก็ไม่ได้เป็นถนนลูกรังเลยนะเพราะว่าเป็นถนนลาดยางแล้วก็สลับคอนกรีตนะครับมาถึงหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ ห่างจากอบต.วังหมันนะครับอยู่ที่ 2.5 กิโลเมตรแล้วก็จะห่างจากอำเภอวัดสิงห์เนี่ย15 กิโลครับอำเภอวัดสิงห์ถือว่าเป็นอำเภอใหญ่ครับท่านผู้ชมก็จะรวมไปถึงโรงพยาบาลครับสถานีตำรวจตลาดสดเซเว่นซีเจนะครับถือว่ามีความสะดวกสบายนะครับเป็นอำเภอใหญ่อีกอำเภอหนึ่งนะครับของจังหวัดชัยนาทนะครับ ห่างจากตัวจังหวัดชัยนาทครับท่านผู้ชมอยู่ที่35 กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพนะครับ200 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับในเรื่องของการเดินทางเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ก็มาจากกรุงเทพเนี่ยก็ถือว่าไม่ไกลนะ200 กิโลเมตรเท่านั้น เวลาในการเดินทางนะครับ200 กิโลเมตรนะครับก็โดยประมาณ2ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะครับ พื้นที่นะครับเหมาะที่จะทำสวนเกษตรนะครับปล่อยให้เช่าก็ทำได้นะครับหรือว่าจะเหมาะทำฟาร์มเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับพื้นที่โซนนี้เพราะน้ำไม่ท่วมนะครับกับพื้นที่ เท่าที่ผมดูนะครับก็สามารถที่จะ ปลูกมะม่วงนะครับปลูกกล้วยนะครับหรือว่าสวนพืชสวนผสมอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมพูดถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็จะถือสากันนะครับตามสไตล์นะครับเพราะท่านผู้ชมก็ติดตามกันมานานแล้วพูดผิดๆถูกๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นไลฟ์สไตล์นะครับ ยังเหมือนเดิมครับ1ปีผ่านไปก็ยังคงเหมือนเดิมรีวิวเหมือนเดิมนะติดติดขัดขัดผิดผิดถูกถูกนะครับ ก็นะครับกับแปลงพื้นที่นะครับเท่าที่ผมเดินดูอยู่ณขณะนี้นะครับก็ อาจจะต่ำจากถนนนะครับก็ถือว่าไม่มากนะครับถือว่าไม่มากไม่ถึงเมตรนะครับ ก็ กับพื้นที่นะครับเหมาะที่จะ ทำโคกหนองนาก็ทำได้นะถ้าท่านผู้ชมคิดว่าทำได้นะครับกับพื้นที่โซนนี้นะครับ แล้วก็พื้นที่โดยรอบนะครับก็มีเท่าที่มองตอนนี้ก็จะมีปลูกมันนะครับปลูกอ้อยบางส่วนนะครับแล้วก็มีปลูกกล้วยนะฮะแล้วมีบ้านหลังคาบ้านคนให้เห็นนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็นที่ดินราคาถูกนะครับติดต่อสอบถามครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่าง